สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะพา เพื่อนๆไปดู แล้วก็ไปย้าย ชิ้นบอนที่บ้านไร่วังพยอมได้ผ่าไว้นะคะ ก็คือต้นฮองเฮาของยายสมนะคะ เห็นไหมคะ ว่าต้นสีของเขานี่สวยมากๆเลยนะคะ ใบก็ใหญ่นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปย้ายชิ้นบอนที่เขาแตกหน่อมาแล้วก็เริ่มมีใบนะคะ ย้ายมาลงกระถางกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสองสองกระถางที่บ้านไร่วังพยอมได้อบไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันนะคะ แล้วเราก็จะมาแยกกันนะคะแพมแพมจ้าเอ๋นี่ค่ะ มีสีให้ลุ้นกันแล้วเห็นไหมคะ นี่ค่ะ สีหน่อยาวๆ มีใบแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาย้ายลงกระถางกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดู ดูอันนี้สิ มารอลุ้นกันนะคะว่ามีไหมมีไหม ว้าว มีใบเดียว แต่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 ทำไมเขาสีไม่แดงล่ะคะทำไมไม่เหมือนกันล่ะคะ บอนผ่าหัวจากหัวเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ สีมาต่างกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นบอนผ่าหัวนะคะ ผ่าหัวบอนของฮองเฮาของ เอส เอ็ม เค เกษตร Family นะคะ ของยายสมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาย้ายลงกระถางกันนะคะ นี่ เราจะย้ายย้ายใส่กระถางสี่นิ้วนะคะแล้วก็จะมาแคะเขาออกนะคะ นี่ รากยาวด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ฝีมือนะคะ เยสมเห็นไหมคะ รากยาวปรื๊ดเลยนะคะ นี่ค่ะ ชัดนะคะ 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 โตไวๆ โตเร็วๆ อวดโฉมไวๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ชัดๆนะคะ ถึงใบเล็กก็สวยนะคะ รากเขายาวทุกๆหน่อเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ยาวนะคะ เกือบสามนิ้วเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ส่วนชิ้นนี้ก็เป็นที่น่าแปลกใจนะคะ ว่าทำไมสีเขาไม่ ไม่กัดแดงเหมือน ทุกทุกชิ้น ทุกหน่อที่เกิดนะคะ อันนี้จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ หรือเขาจะกลายพันธุ์ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะเขาหัวก็หัวเดียวกันนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ ส่วนอันนี้หน่อที่ขึ้นมาเล็กๆนะคะ แต่ยังไม่มีใบ แล้วก็มีก้านขึ้นมาก็จะเก็บ อบไว้ก่อนนะคะ ส่วนอันนี้ห้าหน่อนี้ก็คือเป็น นกสีอุสานะคะ คือมีเง่าด้วยนะคะ ก็คือเป็นไม้มีหัวนะคะ เดี๋ยวเราจะย้าย ลงกระถางห้านิ้วไว้ก่อนนะคะ รอให้เขาแตกหน่อแตกตาเพิ่มขึ้นมานะคะ ถึงจะ ผ่านะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้ ก็ คือ เขาเต็มแล้วนะคะ รากเขาเดินเต็มแล้ว ก็จะเป็นกลายเป็นว่าที่คับแคบนะคะ นี่ค่ะ หน่อเขาก็ ใหญ่อวบนะคะ เพราะว่าเป็นไม้มีหัวนะคะ ก็จะรอให้เขา แตกเป็นพุ่มนะคะ และก็จะตัดจอมนะคะ เพื่อการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งนะคะ คือไม่ใช่ว่า ได้หัวมาแล้วผ่าเลยนะคะ ส่วนของคุณป้า ที่บ้านไร่วังพยอมได้สั่งซื้อไปให้นะคะ คุณป้าผ่าหัวหมดนะคะ แต่ของบ้านไร่วังพยอม อันนี้ เอฟ ซี ท่านให้มานะคะ ก็